สวัสดีครับ วันนี้ครับผมโอ้โหมาแล้วครับแนวรถเก๋งนะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับมีรถออฟโรดนะครับแล้วที่บ้านเนี่ยมีรถเก๋งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับญี่ปุ่นยุโรปครับได้หมดนะครับผมตัวนี้มาแนะนำครับระดับกลางนะครับตัวนี้เป็น H Drive นะครับออของไต้หวันนะครับตัวนี้อ่าสามารถปรับระดับได้เนี่ยโหสามสิบกว่าระดับเลยนะครับผมก็ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์นะครับติดตั้งครบชุดเลยนะครับมาอันดับที่โช้คหน้านะครับนี่ โช้คหน้าก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมสปริงเลยครับสีแดงครับ ครับมีตัวซับเสียงนะครับเป็นยางครับสีดำนะหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผม อ่าข้างหน้าเนี่ยเป็นแบบสไลด์กระบอกได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับทำให้ไม่เสียค่า K นะครับค่า preload นะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ข้างหลังครับผมมาพร้อมแบบ strut เช่นกันนะครับมีตัวยางเนี่ยลองเปลี่ยนให้ใหม่ครบเลยนะครับสำหรับรถใครที่แบบเอ้ยเริ่มไม่ค่อยดีมีเสียงนะครับตัวนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ครบเลยนะครับนี่เป็นสปริงหลังนะครับนี่เขียน H Drive ชัดเจนโลโก้นะครับผมนี่ อ่าแล้วก็ตัวลูกหมากกันโค้งนะครับในเฉพาะรถบางรุ่นนะครับต้องเน้นย้ำก่อนครับว่าเฉพาะรถบางรุ่นครับอย่างชุดนี้ครับเป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ F Series นะครับไม่ว่าจะเป็น F สามสิบ นะครับสี่ประตูบ้านเราที่เยอะๆครับหรือว่าเป็น เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับเป็น Touring นะครับก็มี เอฟ สามสิบสอง ที่เป็นซีรีส์สี่คูเป้นะครับนะครับก็มีเหมือนกันนะครับผมตัวนี้อ่ะแล้วก็นี่ครับเป็น detailing นะครับนี่ครับตัวขัน strut ครับต้องลง H Drive เลยครับนี่ยังหล่อสวยงามมากนี่ อ่าเป็นไงครับ ก็อันนี้เป็นโช้คหลังนะครับผม สามารถปรับได้ง่ายๆเลยที่ตรงนี้นะครับนี่มีบอกนะครับนี่ hard soft นะครับผมก็หมุนง่ายๆครับนี่ง่ายๆนะครับปรับได้ประมาณสามสิบกว่าระดับเลยนะครับตัวนี้ อ่านี่ครับข้างหลังก็เป็นสไลด์กระบอกเหมือนกันนะครับ นี่สวยงามเลยนี่ครับ Euro Suspension นะครับตัวนี้แล้วก็ มีสติกเกอร์ครับสำหรับใครที่เป็นสายชอบติดสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สวยๆนะครับนี่เราก็มีให้นะครับผมโอเคก็รถเก๋งนะครับตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นอยากโหลด ล้อยางนะครับเราสามารถพร้อมจบได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาทางติดต่อข้างล่างนี้ครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ